ครับ พ่อสี
ครับสวัสดีครับ
พ่อเฮียน
สวัสดีครับ
เออครับมื้อนี้เฮามีภารกิจเด้พ่อสี
ครับ
ภารกิจหยังเอาเจ้า จำบ่เนี่ย
จำอยู่
คือความหมายเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศนอร์เวย์
ครับ
เพิ่นโอนเงินมาให้ สองพัน บาท
ครับ
แล้วก็จากทางพี่น้องทางโคราช
ครับ
ก็โอนมาอีกสอง ห้าร้อยบาท เฮาสิเฮ็ดจังไดเฮา
ก็ไปซื้อของซะก็ก็เอาเงินคำกำเจ้าเพิ่นซื้ออยากซื้อกินเพิ่นแล้ว
เนาะซื้อจักน้อยๆนมเนยจักน้อยขนมนมเนยเนาะ
ขนมนมเนย
แล้วก็
ละเอา
จากพี่น้องทั้ง
เบื้องต้นไปซื้อไป
บัดนี้เงิน สองพัน ก็ให้เพิ่นผู้ละพันซะเพิ่นจุดประสงค์เพิ่นมามาจังซั่นเด้จากพี่น้องนอร์เวย์
แม่น
ของลูกสาวเฮาน่ะผู้เคยสนับสนุนเฮานั่นล่ะ เฮาก็ไปทำหน้าที่ให้เพิ่นเนาะเฮาเป็นแค่สะพานบุญเด้
แม่นแม่น
เฮาบ่มีส่วนสิได้บาทเดียวสลึงเดียวบ่ได้นำเพิ่นเด้
บ่บ่ได้ละบ่
คือเฮาต้องพี่น้องผู้ใด โอนเงินมาให้ ทุกบาททุกตังค์เฮาต้องเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเท่านั้นเท่านี้บ่แม่นว่าเพิ่นโอนมาหมื่นสิไปว่า ห้าพัน ก็บ่ได้ เอาความโปร่งใสเอาความชัดเจนมันจัง ได้บุญเนาะพอแม่นบ่ได้บุญ เฮาเป็นสายทานเฮาได้บุญหลายแล้ว
ครับ
เฮาว่าเอาหยังก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาจังซั่นเฮาก็ไปทำหน้าที่เฮาตัว
แม่น
ไปเนาะเนาะ
ไป
ไปแล้วเฮาจังมาหาเฮ็ดคลิปเฮาตัว
แม่น
ให้พี่น้องให้เบิ่งเนาะ ไปเนาะ
ไป
ไปโอเคครับ โอ้ย เอาละครับตอนนี้กำลังพากันเดินทางพี่น้องไป หา ย่ายเขียวบอกพ่อยี่สี
ไอ้เขียว
ย่ายเขียวครับ
นั่งอย่างไร
นางเหียนนางเหียน นางเหียน ครับ ย่ายเขียวกับนางเหียนตอนนี้กำลังเฮาซื้อเอาขนมนมนวลเจ็ดต้นไปก่อนเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้เฮาผู้ใหญ่ใจดี ผู้หนึ่งก็ทางโคราช ผู้หนึ่งก็จากนอร์เวย์อีนางคนเก่าผู้ให้การสนับสนุนที่งานของหัวเฮานี่ล่ะ พอแกเห็นคลิปปั๊บแกก็โอนมาเลยไหมปล่อยลงไปปั๊บแกก็โอนมาเลย ครับนี่คือตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปพี่น้อง ตามไปเบื้องน้ำกันเด้อ
โอ้โห
ครับ
แต่ยังไปยังไงยังไง
เนาะจังซี่ก็ผมก็เมียใจเด้เห็นหน้าเขาหน้าปลาน้ำ แต่ว่าทางแคมงามครับ
น้ำ
โอ้สุดยอดเลยเนาะพี่เนาะ เอ้ย บ้านเฮามีน้ำมีแรง ไม่ได้เห็นน้ำหอยพี่น้องที่ไหนเขาเห็นเลย ว่าแต่ที่แดงจริงๆเลย
วานอยู่ไม่เกี่ยว
บ้าน พี่น้องจังเดินทางแล้วจัง พ่อกันครับ บ้านของน้ำครับพี่น้อง ช่วงนี้มันก็ ซ่า เบิ่งซ่าเขามาเพราะว่า อ่ะพี่น้องตอนนี้กำลังใกล้สิฮอดบ้านน้องอามแล้วครับ ทำภารกิจครับพี่น้องก่อน ทำชีพ แล้วพี่น้องเนาะ พูดเห็นป่ะปัจจุบันบ้านเพิ่นแม่นเขาเพิ่นมางามบ่พยหม่องจะว่าไป
มีคลองน้ำ
เฮ้ยมันมีน้ำเต็มเนาะบ่ขาดน้ำเนาะ ก็ดีแล้วพี่มีข้อน้ำก็ได้เปรียบเฮาแล้วพวกเฮาอยู่บ้านนอกมันก็บ่ขอทาแล้ว เอาบ่เป็น แจ้งว่าเป็นอีหลีเนาะเอ้า น้ำคลองจะได้มีเต้าเทียมคือบ่มีมาวะ
มันก็มีนี่ล่ะ
เนาะปีกายก็บ่มีเนาะ
โอ้แรกน่ะปีกายนี่ล่ะกับปีนี้ล่ะ
โอ
ขาดน้ำไปสองปีสามปีแล้ว
้ อืม โอเคก็อยู่บ่เนาะยายนก พี่น้องกำลังสิ ไป เฮียนหนึ่งอยู่ข้างวัดเลยแต่อีกอีนางหนึ่งอยู่ในนี่ละเฮาก็สิได้มาเบิ่งท้ายสองหม่อง ไปจัก คลิปสองคลิปต่อนะครับ พี่น้องเบิ่งมอบเงินแล้วอย่างนั้นเนาะ เข้าไปนี่ละ ฮอดบ้านน้องอามอยู่เฮียนบ่น้อบาดนี้เนาะ สิบ่อยู่อยู่บ่ไปไสมีแต่ผัวเด้ลงทงลงท่าหาอยู่หากินบ่
ว่าแต่อยู่อยู่อยู่ว่าเลี้ยงหลานได้ด้วย
เราเราอยู่น้ำลานเลยเขาไปเขาเราไปน้ำไปไง
ฮะ เราเลี้ยงหลานเนาะแม่นบ่สิไปแต่ผัวพุ่นละเนาะ
เหี่ยวเนาะ
เมื่อคืนก็ลืมถามว่าอายุเราเท่าใด โอ้เฮาสิบอกเลขมื้ออื่นแม่นบ่ บอกเลขให้กุมารให้ให้กุมารนั่น นะครับพี่น้องใกล้จะฮอดหม้องแล้วครับ
ยังไปหนีเลย
ไปเงียบไปก่อน
เป็นไปหนี
อยู่บ่น้อเนาะคือเห็นรถซาเล้งอยู่เนาะบัดนี้เนาะ หญ้าไม้แฝดเด้อโอ้ย ผัวเพิ่นอยู่อยู่เมียบ่อยู่เด้อ เด้อโอเคเฮาฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้ว
ยังอยู่ยังยัง
เอาน้องแฟนถือไป เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวติดเดี๋ยวอีแฟนแฟนงานแฟนบ่เป็นว่ะ โอ้หวัดดีครับอ้ายครับ
ครับผม
ครับอันอ้ายนี่เมื่อวานผมมาผมบ่เห็นมันมันเป็นมันเป็นแฟนพี่เขียวบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับตอนนี้เราไปไสครับ
ในบ้านนะครับเอาไป
อยู่ในบ้านติ
ครับเอาปลาไปขาย
เอา เอาปลาไปขาย
ครับ
ได้หลายอยู่ติ
ได้อยู่ครับ
เจ้าได้อันได้อัน แต่ซุมื้อเจ้าไปหยังไงไปหาแต่
ไปใส่เบ็ด
ครับ
ได้บ่ใส่เป็นตัวเก่า
ครับไปหาเหยื่อนี่แหละครับ
ไปเฮียหยังล่ะ
หาเหยื่อขี้ไก่เดือน
พี่เดี๋ยวเนาะหาแต่ลงป่าหาปลาหาปูที่ว่าแม่นบ่
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวนี้เจ้า เราอยู่ในบ้านบ่ติ
ครับ
เอิ้นอีนางนั่นมาได้นำบ่
เอาอันอันผู้มีลูกนำมัน
อีนางอีนางเหียน
แม่น
แม่นแม่น
ครับครับเดี๋ยวผมไปมาให้
เห็นนะ
โอเคเนาะ
ครับ
หับหับมาแล้วเนาะ
ครับเอาโลด
ครับ
เพราะว่าสิได้เฮ็ดอันนั่นเพิ่น นี่ครับก็คือ สภาพเพี้ยนซ่านเนาะเพราะเพราะคือยังเห็นน่ะไฟหมองเอ้ย อืม เมื่อวาน เอฟ ซี ว่าจะถือกล้องเร็วหลายพะนะบอกผม <laughs> บ่เห็นหยัง เอาผมไปแพนเบิ่งใหม่กันพี่น้องเพิ่นก็อยู่จังซี่เนาะ นี่ล่ะดีเดี๋ยวเมื่อวานผมถือแผ่นกล้องเร็วหลายมันถึงมันคำไม่ได้บ่ เอา มื้อนี้ก็มาทำภารกิจพี่น้อง
เออว่าพวกหูมาแจ้ง
บ่หงบ่แกล้งครับมื้อนี้มันแกล้งอย่างเว้น นี่แหละครับเฮียนเพิ่นก็ได้พี่น้องเด้อ ซึ่งเพิ่นเองก็ มาเป็นสะพานบุญกับพี่น้องทุกบาททุกตังค์ที่ เอฟ ซี โอนมาให้นี่บาทเดียวสลึงเดียวครับผมบ่เอามาใส่กระเป๋าผมเด้อพี่น้อง สิ่งใดที่มันเป็นของผมผมเอามาใส่กระเป๋าไว้ครับพี่น้องรับทราบตามนั้น ครับ แล้วมาก็มาเบิ่งความเป็นอยู่ของพี่นี่แหละครับ เพิ่นมีหม้องนอนสามหม้องนอกทั้งนอกแน่ทั้งนี้แน่ นี่คือจังเห็นเลยพี่น้อง คนเฮาเนาะ ก็บ่ได้ว่ากันดอกพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะครัวเพิ่นก็ได้ ความเป็นอยู่แต่ว่าห้องน้ำเพิ่นไสบ่เห็นบุ ห้องน้ำเพิ่นมีบ่บ่
พื้นกับพื้นดินตัวนี้แม่
เออห้องน้ำก็เพิ่นซี่ละ ห้องน้ำไปไสบ่
พื้นก็เป็นพื้นดินเลย
พื้นกับพื้นดินเลยเด้นี่ นี่ครับพื้นก็เป็นพื้นดินครับ
โอ้ทางหลวงก็ให้อยู่ที่แล้ว
รัฐหลวงอยู่ที่ได้นี่
แม่น
คือหน่วยงานรัฐคือว่าเพิ่นให้อยู่ที่ให้ใช้ไฟฟรี
ครับ ครับ
นั่นคือเป็นการเพิ่นให้ซอยเลยที่เบื้องต้น
น้ำก็น้ำของหลวง
แม่นบาดนี้ก็คือว่า เฮียนก็สิปลูกใส่นี่บ่ได้เพราะว่ามันที่สาธารณะ
ปลูกบ่ได้ ปลูกมาตรฐานบ่ได้
ถูกต้องเพื่อว่าเขามีเกียรติจำเป็นเลยว่าอยู่ได้ไป
หาหาเขาไม่อยากสร้างคือให้ย้าย
ต้องย้ายเด้
แม่นต้องย้าย
แม่นบ่ล่ะ
ต้องย้ายตัว
คันเพิ่นมาสร้างใส่ดีมันก็อยู่วัดเฮ็ดบ่ได้เด้ แม่นบ่พ่อสิ
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มาเฮ็ดมาตรฐานบ่ได้
เออนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยความเป็นอยู่เพิ่นก็ได้คือจังเห็นนี่ล่ะ พื้นก็เป็นพื้นดินครับ ครับเอาเห็นชัดๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันทางหลวงจะได้หาหม้องให้อยู่ไม่คือเก่าคันมันว่านั่นคันมันเพิ่นสิมีแนวสร้าง
แม่นเพิ่นต้องหาเพิ่นต้องมีที่ที่รองรับให้ไหมแม่นบ่
ที่รองรับให้ใหม่
ครับ เอาก็เป็นอยู่อาศัยเนาะ
แม่นว่าอาศัยซื่อๆนี่ให้อาศัย
โอ้บักหลานอนติเสือดูดนมคาปากเลยว่ะ อันนี้เป็นภาษาเพิ่นนึงเป็นแม่ยิ่ง ไปเฮา เฮาก็เอาสาดมาปูพี่แล้วนี่เนาะ
นี่ละฟังได้ยินดีเนาะ
นั่งถนนเย็นๆพุ่นละ
นั่งอยู่นี่ละ
แบบ
เฮาก็มาทำภารกิจเนาะพ่อใหญ่เหียนเนาะให้ให้มัน
แมนแมน
เพิ่นเป็นเฮาเป็นแค่สะพานบุญ
สะพานบุญเพิ่น
แมน
เงินเป็นทางผ่าน
เพิ่นเป็นทางผ่าน
เพิ่นมีเท่าใดมาเฮาก็ให้เท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ใจดี
ไอ้เฮ้ยปาใจให้ท่านแหละ
พอผู้ใหญ่ใจดีทางมันมีผู้ใหญ่ใจดีจากพี่ น้องลูกสาวทางนอร์เวย์
แมน
ครับโอนมา สองพัน บาท
อืม
แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทางโคราชแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานี่ละ
อืม
เบิ่งเฮาสุคลิปเพิ่นว่า ก็โอนมาให้ ห้าร้อยบาทเฮาก็ได้ซื้อขนมนมเนยมาให้ เดี๋ยวเบิ่งเล่าก็เล่ารับแขกผมไป
พูดลงมาแล้วจ้ะ
บ่เห็นเลยว่ะ
เรามาแล้ว
ครับผม มาเฮา ก็นั่งอยู่ซื่อก็ได้แล้วเนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศกับคอกคอกแบะก็มันคอกแบะของพ่อใหญ่เลี้ยงไว้พ่อใหญ่
แบบผู้อื่นมาจ้างเลี้ยง
ไม่ บ่ได้จะคือพ่อใหญ่นี่เป็นเป็นบ่ใช่ง่ายเป็นพ่อเพิ่นเนาะ คือว่าพ่อเงินผู้สูงอายุเพิ่นเอาอะไรเพิ่นซื้อไว้เวลาเป็นเวลาตายก็จะส่วนนี้ขายให้เราเฮ็ดให้เรา
แม่น พอเงินสูงอายุ ว่าซั่นเราว่า
ครับสวัสดีครับยายครับไอ้เขียวครับ
นี่ครับ
ไอ้อีหลาลูกหลามามาเฮานั่งพี่ตั้งกี่ก็ได้เฮาเนาะ
พี่พี่เอาสาดมานั่งพี่ก็ได้จ้ะ
อ่ะมื้อนี้อ้ายแล้วบ่ได้เพิ่นไปหาป่าหาหยังติ
ไปมาแล้วนี่ก็ได้ปลาตายแล้วไปแลกเขาเพิ่น
คือว่าเจ้า ได้เขามาอีกติ
ท่านได้ได้มา
โอ้
ข้าวสารท่านได้เอามาเพิ่นก็ตักตั้งมาหั่น
เอาเอา สิเข้าไปเบิ่งอีหลาอีหลาที่มันมีจักคนอยู่เฮียนตัวอยู่ตอนนี้มีจักคนนี่
ตอนนี้มีอยู่ปู่กับย่าจ้ะสองคน
ซุ่มนั่นเด้ซุ่มเอื้อยซุ่มหยังไปไส
ซุมน้องบ่อยู่จ้ะน้องไปเล่นเรือนหมู่
เอาพี่น้องเฮาก็ เพราะว่าหม้องนั่งก็นั่งแซงทางนี่แหละพี่น้องทางไปก๋วยเตี๋ยวนี่ข้างวัดครับ ครับ โอ้ต่อพญานาคไหมพ่อใหญ่แต่ว่า บ่ได้ใส่บ่ต้องใส่ไม้ยากหรอกเนาะมันอยู่ใกล้กันอยู่
มันใกล้ๆกันนี่ดอก
เอาขนมนมเนยเฮาลงมาแต่ไฟเอาไปเอาไฟสีไปมาไหม เออไปมาเฮา ของใส่เดี๋ยวกันเด้อ มันมีหลานลูก
ลูก ลูกสาวลูกอีนี่
ไปขนมมาเฮา
หลาน
เอาเพียงต้นก่อนนมไปยายออกก็เลย
คือ
เออเอาไฟเขียวไฟสีเอาไฟสีพากันเฮา ทำภารกิจเฮามาแล้วตัว เอาเฮา ครับสวัสดีครับยายเขียวสวัสดีก็อันที่ลาเหียนลูกสาวละ
จ้า
น้อยๆไหมกินนมไปนี่ฮะ
กินแล้วจ้า
กินนมหวานหรือนมข้นอันนั้นบอกคนนมหวานหรือนมถือบ่นี่
นมจืดจ้ะอีหลากินนมจืด
เนียนบาดนี่
เป็นนมหวานมาก
เฮ้ย
หวานมันก็กินคือเก่าหั่นล่ะมันกินโลด
หวานคือเก่าล่ะเอาคือเก่าละมาเถอะ
คอยว่าธรรมดาว่านมจืดยันย่านพลาดเด้
อืม
คันซื้อนมจืดไปหาเด็กน้อยมันกินนมหวานมันก็บ่เข้าใจกันธรรมดาปกตินมเด็กน้อยมันกินนมจืดแหละ
แม่น เขาเขาฮอนบ่ได้ถามเมื่อวานนี่
ไม่ได้ถามก่อน
กินเปลี่ยนมันก็กินนมนี่แล้วก็กินเปลี่ยนอื่นทายเล็กน้อย
เออบ่ได้ถามก่อน
บ่มันแม่น คือความหมายนี่ แกกินนมมันจืดเฮาซื้อนมหวานมา มันสิว่าเป็นเป็นหยังบ่ล่ะลูก
บ่เป็นจ้ะครับ
บ่เป็น
มันก็กินปกติ
อันนมเดียวกันอยู่บ่เป็นหยังดอก
ที่เบิ่งแหน่โอ้ยหาโลนึงนี่โอ้ยเฮ้ย
จักขวบแล้วเหรอ
ขวดเป็นได้ได้สิบได้
สิบเดือนจ้ะ
สิบเดือนแล้ว
สิบเดือนกว่า
ที่
อืมเอ้ย
อืม
เอาที่ผมมาลงคลิปไปเมื่อวานนี่ก็มีผู้
เบิ่งอันละเบิ่งอันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นโอนเงินมาให้ทางนอร์เวย์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งกันเด้อสิบอกชื่อเพิ่นก็ให้ให้เฮาขอบคุณมีแม่ก็แม่นตัวนี้โทรถามแล้วก่อนบอกเราว่าชื่อหยังเราก็จำบ่ได้ตัวนี้เดี๋ยวโทรเพิ่นจะบาดก่อนเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทางพระราชอยากให้อวยพรเพิ่น
จ้า
เขียนไว้
จ้า
ครับจำซอยผมเนี่ยเพิ่นคนจำบ่ฮู้บ่ค่อยดีปานใดว่า
กันตัว
<laughs> ผู้เฒ่าโอ้ยเฒ่าเฒ่าเฒ่าก็บ่เจ้าหลายน้อยก็บ่เจ้าหลายอยู่แต่หูบ่ดีกันนะ
เฮ้ยหนูยังมั้งเนาะ
ไผเกาะ
เฮ้ยหนู
อยู่นี่ล่ะ
ยังอยู่ดิ
ยัง
หนูหนูนอนต่อ
เดี๋ยวกันเด้อ
ไปกับไปพ่อน
เอาเอาขนม
ป้าได้เรื่องขนม ข้าวโพด
อันนี้แกะนะไปสิแกะเลยเพราะว่าแบ่งกันคนละสามแพ็คเนาะแกะเลยฮัลโหล
มีเล็บมือบ่เดิน
กัดได้
ดึงแบบนี้เลยดึง
เดี๋ยวเขาเออแกะเอาเออเอาเอาเอาไว้เถอะคนละคนละคนละสามแพ็คเนาะเออเอาเนี่ยเอาครับบัดนี้
คนละสามแพ็ค
คนเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็ว่า มันแม่นแท้บ่เพิ่นจังไดจังไดเพิ่นจังไดก็เบิ่งป่านนี้บ่แม่นแท้สิจังไดเนาะ
แม่น
เฮียนก็บ่มีอยู่ที่ก็เฮียนก็ซ้ำนี้
เบิ่งเอาล้นตัวคนเบิ่งเอา
ที่ก็บ่มี
ที่ก็บ่มี
ยังสิไม่ว่าหยังจังไดนอนบ่
แม่น
อยู่ที่หลวงอีกนะ
ฮัลโหลครับ ครับซื้อว่าจังได๋ก็ครับสิมาฮอดบ้านเพิ่นแล้วลืมแล้ว ออนอุมาเนาะ เออโอเคครับขอบคุณมากครับ เพิ่นทักมาว่าผมก็บ่เห็นแม่ผมว่าว่าสิรับก็บ่ได้รับจักเที่ย ทักมาผมบ่เห็นก็บ่เห็นขึ้นมาให้ผมว่าสิรับก็บ่ได้รับจักเที่ยนั่นนะ ครับใช่ใช่ใช่ยังยังยังไม่ได้ยืนยันอะไรมาเลย เอ้เอ้เขียว
จ้า
เอ้ก็อายุเท่าไรแล้วครับตอนนี้ครับ
ห้าสิบแล้ว หมันก็เลย
โอ้ครับเป็นน้องผมอยู่สมาธิเนาะเอาว่าเป็นหยังดอกก็สิเอื้อนยายเขียวนี่ละ
อืม
เอา คือจังซี่ยายเขียวพ่อเฮาทำคลิปลงไปแล้วผมก็บ่เคยเฮ็ดจังซี่จักเที่ยผมก็เว้าไว้วันเนาะ
จ้า
ก็ก็มีผู้ใหญ่ทางบ้านเฮานั่นล่ะคือนางนกนี่ล่ะผู้ว่าอั่น คือเว้าไว้แล้วบ่อยากเว้าหยังหลายหรอกเอาคือตอนนั้นล่ะบาดนี้ เอฟ ซี เห็นผมลงไปในจุดนี้แหละเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ในตน
จ้า
เพิ่นมื้อคืนนี่เห็นปั๊บเบิ่งปั๊บก็คือ เอฟ ซี ผมนี่ล่ะ เพิ่นก็โอนมาทันทีเลย
จ้า
เมื่อคืนนี่ สองพัน บาท
จ้า
นี่คือทำคลิปให้เพิ่น
จ้า
เท่งมื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของเพิ่นพร้อม
จ้า
ครับจากนอร์เวย์เพิ่นบ่ออกประสงค์ออกนามดอก
จ้า
จากประเทศนอร์เวย์ โอนมา สองพัน บาทว่าให้ อีหลานี่พันหนึ่งให้เจ้าพันหนึ่ง
จ้า
ครับบาทนี้ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านทางโคราชเนาะ
โคราช
มาว่าหันเฮาสิก่อนสิออกมานี่
ก่อนสิออกมานี่ล่ะ
ขอเบอร์โทรแต่เมื่อคืนนั่นล่ะก็โอนมาให้อีกห้าร้อย
จ้า
ส่วนห้าร้อยนี่ก็พวกผมก็ซื้อขนมนมเนย
จ้า
กับนี่น้องก็เป็นแพมเพิร์สให้อีหลาบักหลาแน่
อีหลานี่แหละ
อีหลาเนาะอีหลาน้อย ก็เป็นเงินหกห้าร้อยกว่าบาท
จ้า
ก็ ทีมงานก็ได้จกใส่ แต่ที่แรกก็ว่าค่ะเพิ่นโอนมาห้าร้อยนี่พวกผมกับทีมงานผมก็สิซื้อมาให้หมู่ใหญ่นี่ล่ะ
จ้า
ขนมนมเนยอิหยังมาให้นี่ล่ะแต่ก็เฮาก็ไปเบื้องต้นไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
คันมีถ้าหากว่ามี เอฟ ซี เพิ่นโอนมามื้อใดก็สิมาซุมื้อ
จ้า
เด้อทุกบาททุกสตางค์ทีมงานนี่พ่อสีพ่อหมองแล้วก็พ่อเงียนผมนี่ซุปเปอร์หนึ่งสายจวด
จ้า
บ่สามารถสิ คันว่าโอนมาให้ยายเขียว ห้าพัน ผมก็บ่สามารถสิเอาได้
บ่
เนี่ยว่าให้ลูกนี่
ส่วนอีนางนี่ก็ ห้าพัน ก็บ่สามารถได้ เอฟ ซี โอนมาทุกบาททุกสตางค์ผมก็ต้องมาทำคลิปให้เพิ่น ชี้แจงให้เพิ่นพร้อม
จ้า
เพื่อว่าเป็นการดราม่าของคน
อืม
เป็นผู้จั่งใดล่ะ
ก็บ่รู้ว่าขอบคุณเด้อแม่นบ่สิมีลูกสาวล่ะที่ว่าเว้าอยู่ในคลิปบ้านที่ไปเฮ็ดบ้าน
บ่รู้จักคือกันแหล้ว
หนูเฮ็ดนั่นกับแม่อิหยังก็แกวางสินะ
สิแม่นอีอยู่ป่ายาง
หนูนี่แหละจ้ะเป็นผู้คอมเมนต์จ้ะ
ที่ล่ะที่คอมเมนต์ที่โอที่โอจะเอาเอาเอาบัดนี้บ่เว้าหลาย
แม่น
บ่มีโทรศัพท์เฮ็ด
ใหญ่ห้างเด้เนาะเฮาก็พวกผมก็ มาเฮ็ดเป็นสะพานบุญให้พี่น้องพอเรื่องเฮาก็อันนี้แปลงล่ะ
นมนี่แหละเอา
เอานมให้ผู้ละสามแพ็คกันไป
แพ็คคนละสามแพ็ค
เอาให้พ่อสีให้พ่อสีกับพ่อเหียนแจกเลยยังเอา ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ใจบุญเด้อครับพี่น้อง
เอานี่ให้พ่อเงียนให้ยายเขียว
เอฟ ซีโอนมา เอาได้เขียวเอาให้แล้วเพิ่นเออ
เออ คนละสาม
นี่ยาย
เอาเอาวันนี้ขนมขนมคนละสี่คนละจักแพ็คคนละสองสิ เออ แล้วก็สิเอาเงินให้มอบให้เล่าพร้อมก็สิผู้ใหญ่ใจให้เราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เฮาสิไปหากินเห็ดตัว
หาเก็บเห็ดตัวเนาะกลับไปนี่
เออไปเฮ็ดตัวเฮา เอา เอาพี่น้องเฮาตอนนี้ก็ ไปแพมเพิร์สให้อีนางหน่อยใส่ตัวนี้ขลอนะเนาะมีแพมเพิร์สมีขนมเนาะแล้วก็นมมั่วแดงสามแพ็ค
ครับ ครับ
บาทนี้ก็สิเงินได้บาทนี้ เงินมาอีกต่อพี่น้อง ก็จะให้เราขอบคุณให้พี่ให้น้องครับ บอกรายละเอียดไปแล้วเมื่อวานน่ะก็ได้ เฮียนี่หลายญี่ปุ่นก็มีบ่มีคนอยู่ติลูก
มี มีปู่กับย่าจ้ะตอนนี้
ปู่ย่าย่าก็ยังยังอยู่ติ
บ่จ้าย่าน้องสาวเพิ่น
เออเป็นน้องสาว
ลูกสาว
อืมอยู่นำกันติเอาอันนี้ก็สิให้พ่อเหียนมอบเลยก็ได้เอา พ่อเหียนมอบให้ให้ให้
เอายายเอาเด้อ
ให้ไอ้เขียวครับ เออเดี๋ยวจังขอบคุณพี่น้องเนาะอันนี้พ่อพ่อสีก็มอบให้ อีหลานะพันหนึ่งนี่คือจุดประสงค์ของ เอฟ ซี จากประเทศนอร์เวย์ได้อีหลาเด้อให้
ลำลำด้วย
ก็ทำตามหน้าที่แล้วพ่อเฮียนพ่อสีพ่อหมองทีมงานซุปเปอร์นิงมาหมดทุกคนครับหรือว่าน้องแพนก็มา ส่วน เอฟ ซี ยังก็ทักวราชมันเนาะ
เอา
โคราช
เอามา
อ่อนโอมาเนาะเพิ่นโอนมาห้าร้อยก็ซื้อนมขนมนมเนยมาให้แพมเพิร์ด
แม่น
รวมแล้วก็เงิน สองพันห้า
จ้า
คือครบสมบูรณ์แบบบาทเดียวสลึงเดียวก็บ่ได้เอา
จ้า จ้า
จุกเทิมใส่พร้อมเอาก็อยากให้ไอ้เขียวขอบคุณให้ เอฟ ซี เฮาเนี่ยจากพี่น้องทางนอร์เวย์มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดเพิ่นพร้อมอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบคุณค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย ที่ช่วยเหลือคนยากคนจน
ครับผม
พ้นจากโควิด ว่าจั่งใดล่ะบัดนี้
ก็แล้วแต่อย่าสิว่าใคร
ให้เงินไหลนองเงินไหลนองทองไหลมา
เราเรา
ให้เงินไหล
หาละ
เราอุกอัง
นองทองไหลมาเด้อ
อืมเราอุกอังเราให้
มา ช่วยผู้ยากผู้จน บ่มีหม้องอยู่หม้องกินหม้องเซา
เออเอา
สถานที่ก็อาศัยเพิ่นอยู่ซื่อซื่อ
ครับ
เพิ่นบ่ให้อยู่ก็บ่ได้อยู่ก็ได้หนี
ครับ เอา
จ้า
เอาอวยพรเพิ่นก็สาธุให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเนาะ
จ้า ให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
ให้สุข
อย่าให้อึดให้อยาก อย่าให้ทุกข์ให้ยาก
ให้สุข
ให้มีล้นฟ้าล้นแผ่นดินที่มาช่วยเหลือคนยากคนจน
ให้พ้นจากทะ
สา
จ้าให้พ้น
ว่า
สาธุ
อะไรที่อันนี้โควิดนี่
จากภัยโควิด จ้า โรคร้ายก็อย่ามาใกล้เด้อ
สาธุเนาะ
ไปไกลไกล
ครับ
สาธุนำ
อ่ะสาธุเฮาบัดนี้
สาธุ
ครับเอาบัดนี้จะอีนั่งนั่งอีนี่เอเขียวเนาะ ผู้เล่าได้ก็ซ้ำพี่น้อง ตามคือว่าถ้ามีเป็นเพิ่นโอนมาเป็นสะพานบุญผมก็สิมาแม่นโอนมามื้อมื้อนี้มื้อแลง
ก็สิได้มาอีก
หรือว่าจะก็สิมาอื่นก็สิมาอีกคือเก่า
มื้ออื่นก็มาอีก
เงินส่วนทุกบาททุกตังค์จะบ่เก็บไว้นำเจ้าของ ครับเอาอันนี้ก็ให้อีหลาอวยพรให้ เอฟ ซี เฮาทางโคราชแล้วก็ทางนอร์เวย์คือกันเด้อผู้เพิ่นเป็น มา เอาอวยพรลูกซะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า ที่มาคอย ที่มาช่วยครอบครัวหนู จ้า แข็งแรงเด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้า
เออโอเคจ้า เอาพี่น้องครับก็ สำหรับทีมงานผมก็ทำภารกิจเสร็จสรรพเรียบร้อย จังใดก็มั่นใจครับสำหรับทีมงานผมนี่มันคือผมบอกไว้อยู่บ่เซาว่าบาทเดียวสลึงเดียว เอฟ ซี โอนมาผมก็ต้องทำตาม เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นโอนมาห้าร้อยก็ต้องเฮ็ดห้าร้อยโอนมาพันก็ต้องบอกห้าพัน โอนมาหมื่นก็ต้องบอกหมื่นครับพี่น้อง คันมีคนก็ฝากพี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเนาะและอีกลางคนก็ว่าเด้ พอเหียนพอสี
ครับ
ผู้ลางคนก็ว่า ว่าเอาคือว่าไปขอผู้นั้นผู้นี้มันบ่แม่นหน้าที่เฮาสิไปขอ
มันบ่แม่นหน้าที่สิขอ
คืออันนี้ คนเราจิตผู้เพิ่นสิมีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
ซอยเหลือห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าทำบุญคือเก่า
ครับ ครับ
ได้คือเก่าเนาะ
ครับ ครับ
เฮามาซอยคนนี่ได้บุญหลาย
แล้วแต่เพิ่นสิซอย
แม่น
บ่ได้เอ่ยขอ
บ่แม่นว่าเฮาสิไปหาแพร่บริจาคบ่ไม่ไม่ใช่วิถีไม่ใช่แบบนั้น
บ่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 ได้แผ่
เอฟ ซี รับทราบเด้อเอาสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อให้อยู่ดีมีแฮงถ้าหากว่า
ค่ะ
มี เพื่อ เอฟ ซี โอนเงินหรือว่าสิซอยเหลือในด้านไหนผมก็ใต้นี่ผมก็ขอให้พี่น้องทาง ผู้อีลูกหลานลูกสาวหลานทางนอร์เวย์ผู้ประสงค์ออกนามวันเกิดมื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกเพิ่นเด้
แม่นมื้อนี้วันเกิด
มื้ออื่นเฮาสิได้จัดคลิปให้เพิ่นเด้
มื้อนี้จัดไป
มื้อ มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่นมื้อยังเฮ็ด
มื้ออื่นสิเฮ็ดไลฟ์สดให้เพิ่น ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำร่ำรวยๆให้เจริญเจริญเด้อ บุญกุศลที่อีหลาเฮ็ดมาเนี่ยก็ให้ อยู่โย่ ให้รวยๆให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ให้ร่ำๆรวยๆไป แม่นมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
เงินไหลมาเทมาล่ะ
เออครับนั่นแหละครับแล้วก็เอาไว้ซะมีเนาะ
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
เอาล่ะ สวัสดีครับ
โอเคครับเฮาก็เสร็จภารกิจเดี๋ยวนี้พอเขียวบัดนี้
เอ่อ เมียให้กลับไปหาภารกิจของเรา
ก็สิเมีย เอาเอาอีบอกอีหลาน้อยไหมเฮ้ยเฮ้ยเห็นขนมมาติไม่มีนบัดนี้ใส่ได้บ่เนาะนี่ใส่เอ็มได้นี่
ใช้ได้
ใส่ได้อยู่ใส่ได้จ้ะ
ใส่ได้บ่ โอ้ยผู้น้อยหลายพี่น้องยายต้นศาสตร์มันเฮ้ย มันพอหาโลอยู่บ่
หาโลครึ่งจ้ะ
เฮ้ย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  น้อยให้เว้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายจุจาก่อนลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายจั่งใดลูก เฮ้บ่เฮ็ด
เอาอวยพรเป็นบ่นี่ฮะ อวยพรเป็นบ่
แบบว่าเป็นบ่ลูก
เอออวยพรบ่เนาะเอาทุจ้าทุจ้าก็ทุจ้าเป็นบ่ทุจ้า
จุจาก่อน จุจาก่อน
ทุจ้า
จุจ้าเฮ็ดจั่งใดลูก
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็นจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่คุ้นหน้าเพิ่นเลยบ่เฮ็ด
เอาลองเฮ็ดกันเถอะลองลองลองทุจ้าได้ลูกเร็วทุจ้าได้ขอบคุณเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะจุจ้าจุจ้า
ขอบคุณ เอ้ครับเอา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 สไลด์ยายเขียวผมลาคนเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับ